ครับวันนี้เรามาเสนอที่ดินนะครับตำบลท่าชุมพลนะครับ อำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ แยกจากถนนหลักเส้น โพธารามเขาช่องพานนะครับสามศูนย์แปดเก้านะครับเส้นทางนี้ก็ นี่ครับขับมาตรง ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกโค้งประสงค์นะครับตรงนี้คือโค้งประสงค์นะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับนี่ครับแยกด้านหน้าติดคลองชลประทานตรงด้านนี้เลยนะครับ แยกเข้าไปก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับผมนี่ครับเข้าเลียบคลองชลประทานด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับที่ดินของเราตรงนี้เลยนะครับ แยกซ้ายตรงด้านนี้เข้าไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับ ติดคลองชลประทานน้ำนะครับเหมาะที่จะทำเป็น รีสอร์ทนะครับบ้านพักอะไรต่างๆนะครับ ปลูกบ้านทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ได้อยู่นะครับใกล้ตัวเมืองโพธารามนะครับใกล้ตัวอำเภอโพธาราม ใกล้ตลาดสดนะครับเส้นทาง เป็นถนนลาดยางนะครับผม ครับที่ดินของเราก็เข้ามา ด้านในประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรได้นะครับ ที่ดินบริเวณนี้ก็จะมี ร้านอาหารนะครับร้านอาหารร้านอมยิ้ม แล้วก็โรงแรมพิงเพลานะครับติดแม่น้ำแม่กลองของเรานะครับ เส้นทางนี้คือ บ้านคลองควายนะครับผมบ้านคลองควาย แถวนี้เขาเรียกว่าบ้านคลองควายนะครับ ที่ดินของเราก็คืออยู่แปลงตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับแปลงที่ดินของเราอยู่ด้านขวามือตรงด้านนี้นะครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเราอยู่ด้านขวามือนี้เลยนะครับผม นี่ครับถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้นะครับมาเสนอที่ดินนะครับติดถนน เลียบคลองชลประทานนะครับ นี่ครับที่ดินของเราก็ติดถนนลาดยางตรงนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นคลองชลประทานนะครับ ถนนที่รถวิ่งเข้ามาก็แยกจากถนนเส้น สามศูนย์แปดเก้านะครับ สายโพธารามเขาช่องพานนะครับออกไปยังเขางูได้นะครับ นี่ครับพื้นที่บริเวณแถวนี้ รถไปมาสัญจรเยอะนะครับ นี่ครับแยกจากถนนเส้นนี้ก็จะไปออกยัง สี่แยกหัวรอได้นะครับแล้วก็โครงการเขาชะงุ้มนะครับ อยู่ใกล้ๆบริเวณแปลงที่ดินก็จะมี โรงแรมพิงเพลารีสอร์ทนะครับก็ร้านอาหารอมยิ้มนะครับและก็ตลาด โพธารามนะครับตลาดแม่น้ำแม่กลองริมหาดด้วยนะครับผม เส้นทางนี้รถจะไปมาสัญจรเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ที่ดินตรงนี้มีทั้งหมดสามไร่สามงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ นี่ครับที่ดินของเราก็คือ ติดถนนลาดยางนะครับเข้ามา ถนนหลักก็ไม่ไกลนะครับนี่ครับ ที่ดินแปลงที่เราจะขายก็คืออยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินนะครับผม ถนนตรงนี้ก็คือถนนเข้าที่เรานะครับหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็น คลองชลประทานน้ำนะครับนี่ครับตรงนี้คือน้ำนะครับพอดีมี วัชพืชขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามีการขุดลอก คลองออกมาก็จะเห็นเป็นน้ำสวยๆเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เป็นแปลงนาข้าวนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าเรา ด้านหน้าฟาร์มฟางอยู่ประมาณสามสิบเมตรนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็คือแนวเขตประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับแนวเขตอยู่ประมาณนี้นะครับ ลึกเข้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ สุดแนวต้นมะพร้าวที่เราเห็นด้านนู้นเลยนะครับผมนี่ครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ติดกับแปลงสวนมะพร้าวด้านนี้ก็คือ ฟาร์มฟางอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรได้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างจากตลาดสดโพธารามประมาณสัก สี่จุดสาม กิโลได้นะครับ ห่างจากถนนเพชรเกษมสี่แยกบางแพเข้ามาก็อยู่ประมาณสัก แปดจุดหก กิโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณแปดสิบห้ากิโลนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตของเราก็ติดกับแปลงสวนมะพร้าวด้านข้างนั้นเลยนะครับผม ด้านข้างตรงที่สวนมะพร้าวอยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้ ส่วนหน้าแปลงที่ดินของเราก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับด้านนี้คือทิศตะวันออกนะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างตรง ด้านนี้คือทิศเหนือนะครับผม บริเวณรอบๆก็ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านนะครับชาวชาวบ้านตำบลท่าชุมพลนะครับ ในแปลงที่ดินของเราตรงนี้ก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ประมาณสามต้นนะครับ เป็นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงไม่แน่ใจพันธุ์อะไรนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับเหมาะที่จะทำเป็นรีสอร์ทได้นะครับรีสอร์ท ร้านอาหารนะครับทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เพราะอยู่ใกล้กับชุมชนตลาดนะครับ ตลาดโพธารามนะครับ ทำเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร สวนอาหารต่างๆดีนะครับ เส้นทางเข้าออกสะดวกมากครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดสามไร่นะครับ สามไร่ สามงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ เราขอเสนอขายยกแปลงอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ นี่ครับ พื้นที่สามไร่นี่ครับ แนวขอบเขตของเราอยู่ตรงด้าน ด้านที่เราชี้นี้เลยนะครับ ยิงตรงไปสุด ต้นมะพร้าวนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรได้นะครับ ตรงด้านข้างนี้เป็นร่องน้ำที่เรา ขุดไว้นะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ต้องถมหน่อยนะครับ ถมเพิ่มอีกประมาณสักหนึ่งเมตรก็จะสวยมากเลยนะครับ บริเวณข้างเคียงก็จะเป็นสวนมะพร้าว สวนมะม่วงนะครับ นี่ครับ ดูจากดินแล้ว มะพร้าวข้างเคียงก็ ลูกดกนะครับ ลูกดกดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับ มะพร้าวจากแปลงข้างเคียงก็ลูกดกมากนะครับ นี่ครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดสนใจที่กำลังมองหาที่ดิน เขตย่านนี้นะครับ ใกล้กับ แม่น้ำแม่กลอง ใกล้กับตลาดโพธารามนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ สามไร่สามงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันได้ที่ ศูนย์แปดแปด เลยนะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ นี่ครับ ที่ดินตรงนี้ เหมาะที่ทำเป็นหมู่บ้านนะครับ โครงการหมู่บ้านอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ใกล้ตลาด โพธารามนะครับ นี่ครับ แปลงเพื่อนบ้านข้างเคียงก็จะทำสวนมะม่วงนะครับ พอดี เป็นสวนมะม่วงดูอาจจะรกตานะครับ นี่ครับ แนวขอบเขตของเราก็จะอยู่แนวคัน ประมาณนี้เลยนะครับ ยิงตรงไปนะครับผม สุดด้านท้ายที่เห็นต้นมะพร้าวตรงด้านนั้นเลยนะครับ รูปแปลงที่ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ สวัสดีครับผม